สวัสดีพวกเราทุกคนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าคลิปนี้ครูพินจะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคนะคะทำรายได้ที่บ้านโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าครูพินเนี่ยเป็นอดีตสาวพยาบาลนะคะ ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนค่ะ แล้วก็นะคะได้เริ่มต้นนะคะกับงานออนไลน์เนี่ยได้ทุนเพียงแค่หลักพัน 3,500 บาท ตอนนี้นะคะครูพินทำแบรนด์ TSW นะคะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันกับแบรนด์ TSW ซึ่งครูพินเนี่ยทำไป 1 ปีนะคะ จากเงิน 3,500 บาทเนี่ยครูพินสามารถลุกขึ้นมานะคะ เรียนรู้ลงมือทำแล้วก็จับกำไรไป 1 ล้านกว่าบาทค่ะทุกคนคะต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยที่นี่นะคะโอ้โหลงทุนต่ำแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงอย่างไรมาฟังกันเลย ซึ่งคลิปนี้เราไม่ต้องลงทุนเหมือนครูพินเลยนะคะ เดี๋ยวครูพินจะมาส่งต่อเทคนิคทำอย่างไรนะคะให้เราเนี่ยจับเงินหมื่นเงินแสนหรือเงินล้านเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลย วันนี้นะคะ ทุกคนโชคดีมากที่เห็นคลิปนี้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ตกงานมีหนี้อยู่ หรือว่าอยากทำรายได้นะคะที่บ้านโดยเฉพาะในยุคโควิดแบบนี้ฉันโอ้อยากหาเงินเข้าบ้านช่วยสามีบ้างแหละ หรือว่าหาเงินเข้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยรายจ่ายเยอะกว่ารายได้ ดังนั้นนะคะงานออนไลน์เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลย ซึ่งตอนนี้นะคะแบรนด์ TSW ของครูพินเนี่ยนะกำลังมีโปรเจกต์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์นะคะปลดหนี้ทวีความสุข โปรเจกต์นี้นะคะเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยคนนะคะที่อยากทำรายได้นะคะในยุคโควิด อยากทำรายได้เพื่อไปปลดหนี้นะคะ เราเลยตั้งโปรเจกต์ขึ้นมา ซึ่งเราจะมีการสอนทุก 2 วัน นะคะวันเว้นวันนะคะสอนวันเว้นวันในกลุ่มปิดนะคะในโปรแกรม Zoom ค่ะ เราจะมีคนสำเร็จที่นะคะจับกำไรหลักแสนหลักล้านน่ะมาแชร์ไอเดียค่ะว่าเขาทำอย่างไรเขาปลดหนี้ได้ เขาเริ่มต้นจากไม่มีทุนเนี่ยเขาทำอย่างไร ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนโชคดีมากที่เจอครูพินนะคะ วันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นนะคะขายของออนไลน์กับแบรนด์ TSW ได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนค่ะ ซึ่งระบบ TSW ของเราเนี่ยจะมีให้เราแบบว่าสะสมยอด ซึ่งถ้าเราเข้ามาเป็นสมาชิกในระบบ TSW นะคะแบบไม่ต้องลงทุนเขาจะเรียกว่าตัวแทนระดับ Extra ก็คือสามารถนำรูปนำรีวิวสินค้า ทุกรายการที่เป็นของบริษัทเนี่ยไปโพสต์ไปขายไปแนะนำคนนะคะทุกการขายได้ 1 ชิ้น เช่นวันนี้เราขายตัวโฟมล้างหน้าก็ได้ โฟมล้างหน้าเด้งหน้าใสนะคะ เราขายได้ 1 ชิ้นเราจะรับกำไรจากบริษัท 10% นะคะ นั่นหมายความว่าวันนี้แค่เราสมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในระดับ Extra ไม่ต้องลงทุนนะสมัครฟรี เราขายได้ 1 ชิ้น เรารับกำไร 10% อย่างตัวเนี้ยเรารับกำไร 70 บาทค่ะ ขายได้ 1 ชิ้นรับกำไร 70 บาท ไม่พอค่ะทุกคนคะวันนี้ถ้าเราทำยอดขายสะสมกับบริษัทนะภายใน 30 วันค่ะ ภายใน 30 วันเราสะสมได้ยอด 5,000 บาทค่ะทุกคน เราจะถูกอัพตำแหน่งขึ้นจาก Extra เป็นตำแหน่งระดับ Small เมื่อตำแหน่งเราสูงขึ้นกำไรของเราจะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งของเรานั่นเองค่ะ ปกติเราได้ 70 บาทใช่ไหม ถ้าขึ้นเป็น Small ปั๊บกำไรเราจะได้นะคะ 180 บาท เยอะมากๆทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าเราสะสมยอดขายนะคะ ครบ 5,000 บาท พอเราได้เป็นสมอกำไรต่อชิ้นอันเนี้ย 1,800 ทุกคนลองวางแผนดูนะคะ 1,800 บาทเข้าบ้านขายกี่ชิ้นต่อวันคะครูขาโอ้โหง่ายมาก ขายแค่วันละ10 ชิ้นเนี่ยค่ะ โฟมล้างหน้าตัวนี้ ขายให้ใครคะ ขายให้คนที่เขามีหน้าอยากหน้าใสหรือเป็นสิวอยู่เขาใช้โฟมอยู่ โฟมตัวเก่าเขาอาจจะยังไม่ชอบ อาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ต้องการ แล้วก็ไปแนะนำเขาว่าเฮ้ยถ้าโฟมตัวเก่าหมด มาซื้อกับพี่ได้นะอะไรเงี้ยไปแนะนำลูกค้า ไปแนะนำคนที่มีหน้าและเขาอยากดูแลผิวหน้าให้ใสไร้สิวนะคะ เราไปขายให้ลูกค้า 690 บาทค่ะ และคนที่เป็นตัวแทนในระบบเอ็กต้านะคะ บอกเลยค่ะว่าพอสะสมยอดครบ 5,000 เนาะเราจะได้กำไรต่อชิ้นคือ 180 บาท วันนี้เราวางเป้าเลยวางแผนกับตัวเองเลยว่า วันนี้ฉันตั้งเป้าจะขายตัวเซนเซอร์โฟมวันละ 10 ชิ้น 10 ชิ้นเราจะมีกำไรขายปลีกทันทีนะ 1,800 บาทวันนี้เลยค่ะ และเราตั้งเป้าต่อค่ะ ฉันจะขายวันละ 10 ชิ้นทุกวันค่ะ 1 เดือนค่ะทุกคนค่ะเอา 1,800 นะคะ คูณอะไรคะ คูณกับ 30 ค่ะ เราจะมีรายได้เท่าไหร่รู้ปะ นะคะ ขายวันละ10 เองนะทุกคนนะที่สำคัญนะคะ ระบบมีการสะสมยอดให้เราภายใน 30 วันจะสามารถอัพตำแหน่งของเราให้สูงขึ้นได้ด้วยเนาะ 1,800 ค่ะ คูณ 30 ค่ะ ทุกคนจะมีรายได้นะคะ ต่อเดือนนะคะ ต่อเดือนนะ 54,000 บาท โอ้เยอะมากๆเลย ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้สนใจพิมพ์ว่าสนใจสมัครเอ็กต้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเมื่อกี้นะคะโอ้กำไรเดือนหนึ่งนะคะ แค่ขายวันละ10 ชิ้น 10 ชิ้น 54,000 บาท อันนี้คือกำไรขายปลีกนะคะทุกคนคะโอ้โห ต้องบอกก่อนนะคะว่าระบบเนี่ยเขาจะสะสมยอดขายให้เรา พอยอดขายเราภายใน 1 เดือนเนี่ย30 วันมันครบ 85,000 กำไรเราจะเยอะขึ้นค่ะทุกคน พอครบ 85,000 นะคะกำไรเราจะตีไปนะคะ ก็ประมาณโห280 290 ต่อชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะได้สิทธิ์เป็น VIP อัตโนมัติเลย เป็นตำแหน่ง VIP ตำแหน่งสูงขึ้นกำไรเราเยอะขึ้น ตกชิ้นหนึ่งอ่ะ200 กว่าเกือบ 300 ตีไป 300 ก็ได้ค่ะนะคะ วันนี้เราขายชิ้นเดียวเราได้ 300อ่ะเราขายตั้งเป้าต่อ 10 ชิ้นเหมือนเดิมค่ะกำไรเราจะเยอะขึ้น 10 ชิ้นกำไรชิ้นละ 300 เท่าไหร่คะต่อวัน 3,000 บาทต่อวันโอ้โหเยอะมากเลยทุกคน อันนี้แค่สินค้าตัวเดียวนะ อันนี้แค่ครูพินลองเอาแผนนะคะเซนเซอร์โฟมสินค้าตัวเดียวมานะคะ ยกตัวอย่างให้พวกเราดู ซึ่งสินค้าแบรนด์เราแบรนด์ TSW เนี่ยมันมีมากกว่าแค่ตัวนี้ค่ะ บางคนอาจจะชอบขายของมงคล เช่นน้ำหอมพลังงานหินมงคลกระเป๋าดักซับกระเป๋ามงคลอย่างเงี้ยก็ขายได้ก็กำไรดี ซึ่งเราไม่ต้องลงทุนเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูพินพูดมาไม่ต้องลงทุนที่สำคัญนะคะในระบบ TSW ของเราเนี่ยทุกการที่เรานะคะมียอดขายครบ 399 บาท เช่น เราไปขายตัวเนี้ยเราได้มาแล้ว 690 มันเกิน 399 บาทนะคะ ยอดถึง 399 บาท เราจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติค่ะ ได้สิทธิ์เข้าเรียนฟรีนะคะ คอร์ส 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ โอ้โห แม่เจ้าสุดยอดเลยค่ะทุกคนคะคอร์ส 16 หลักสูตรนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาจะสอนเทคนิคนะคะ การทำเงินบน TikTok การทำเงินบน Facebook การทำเงินบน YouTube ค่ะว่าเราจะโพสต์อย่างไรดึงดูดลูกค้าอย่างไร เอ๊ะ เราจะขายของใน TikTok เนี่ย มันจะต้องเริ่มต้นขายอย่างไรนะคะ ซึ่งเขาสอนละเอียดมากๆเลยนะ เพียงแค่เราขายของเนี่ยให้ครบ 399 บาท วันนี้เราก็ทำได้แล้วค่ะทุกคน มันง่ายมากๆเลยเนาะ ต่อไปนะคะ นอกจากเรา ได้คอร์ส 16 หลักสูตรแล้ว พอเราสะสมยอดครบ 5,000 นะคะ ตำแหน่งเราจะขึ้นเป็น small ในระบบอัตโนมัติกำไรเราเยอะขึ้นไม่พอค่ะ เราได้คอร์สฟรีๆเพิ่มมาอีก 5 คอร์สค่ะ ทำไมต้องได้คอร์สฟรีเยอะขนาดนี้คะ เพราะการเรียนจะทำให้เราสำเร็จและได้ผลลัพธ์ได้ยอดขายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะยิ่งเรียนเรายิ่งเก่ง ยิ่งเก่งเรายิ่งดึงดูดยอดขายได้เยอะขึ้นค่ะทุกคนค่ะ 5 คอร์สนี้สอนอะไรบ้างคะ ปั้นรากหญ้า 1 ปั้นรากหญ้า 2 สอนสร้างรวยกับผู้นำตัวจริง ยิง ad โฆษณา Facebook จับมือขายจับมือขยายกับผู้นำนะคะตัวจริงของเรานะคะ ซึ่งสอนเทคนิคการขาย สอนเทคนิคการขยายทีม สอนเทคนิคการปิดการขายลูกค้า สอนเทคนิคการหาลูกค้า โอ้สอนเทคนิคการโพสต์อย่างไรให้เฮงให้ปังอุ้ยบอกเลยนะคะ มีเป็นร้อยๆคลิปให้เราเข้าไปเรียนย้อนได้ ตลอดเวลาเท่าที่เราอยากจะเรียนนะคะ ซึ่งในระบบเขาจะมีตรงคำว่าห้องเรียนนะคะ ห้องเรียน TSW ถ้าเรายอดถึงปั๊บสิทธิ์มันจะเปิดให้เราได้เข้าไปเรียนฟรีๆอัตโนมัติ สุดยอดไหมคะ การันตีค่ะว่าทุกคนคะแม้เราไม่มีทุนเราเริ่มต้นจากเนี่ยมาหาออเดอร์สินค้าครบ 399 บาทเป็นไงคะ ได้ทั้งกำไรได้ทั้งคอร์สครบ 5,000 บาท ตำแหน่งเพิ่มขึ้นกำไรก็เยอะขึ้น ได้คอร์สฟรีอีก 5 คอร์สค่ะ และนะคะถ้าภายใน 3 วัน 30 วันสะสมยอดครบ 85,000 เราจะได้รับสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งเป็น VIP อัตโนมัติ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากเป็น VIP มากไม่มีทุนทำไมถึงอยากเป็น VIP เพราะ VIP มันรวยง่ายรวยไวกำไรเยอะและที่สำคัญมันได้เรียนคอร์สกับครูสีตาค่ะ ผู้หญิงคนนี้ต้องบอกเลยว่าติดลบ 10 ล้านเหลือตังค์ติดตัว 20 บาท เขาสามารถปลดหนี้ 3 เดือนเนี่ยปลดหนี้เป็น 10 ล้านได้จากการทำธุรกิจออนไลน์ คุณจะได้เรียนกับครูสีตานะคะ เมื่อคุณอัพตำแหน่งเป็น VIP ค่ะนะสะสมยอดขายครบ 85,000 คุณจะได้เรียน 2 คอร์สค่ะ คอร์สนะคะ TSW Millionaire กับคอร์สผู้นำหลักล้านการันตีค่ะ ทุกคนที่เข้าไปเรียนนะคะ ไม่มีใครที่ไม่จับกำไรหลักล้านจากที่นี่ค่ะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่านะสิ่งนี้ที่คุณพินมาบอกพวกเราในคลิปนี้มันฟรีค่ะ เรารู้แล้วว่า โอ้โห ฟังคลิปนี้ฉันต้องเริ่มต้นตั้งเป้าและวางแผนอย่างไรเพื่อให้ฉันไปถึงนะคะตำแหน่งที่สูงสุดนะคะใครที่สนใจนะคะเข้าระบบ เอ็กตาสนใจเข้ามาเป็นสมาชิกแบบฟรีๆกับเราพิมพ์ว่าสนใจได้เลยเดี๋ยวครูพินส่งลิงก์ให้พวกเราสมัครสมาชิกเอ็กตาฟรีๆแล้วก็สามารถไปโพสต์ไปขายไปแนะนำสินค้าให้กับผู้คนได้เลยจ้าวันนี้ไปแล้ว